สวัสดีครับ เราก็มาหาความปลอมของพระสมเด็จนะครับ องค์นี้ก็เป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็สังเกตมีเกล็ดทะลุซุ้มด้วยนะครับ แล้วก็มาดูกายภาพกันครับว่าองค์นี้เป็นยังไง
อืม
แล้วก็เราจะให้คะแนนกันยังไง แล้วจะผ่านไหม จะแท้หรือจะปลอมก็พิจารณาไปด้วยกันนะครับผม
อืม คือเราอยากจะให้คนที่ดูรายการของเราเนี่ยนะให้พิจารณาไปด้วย
ใช่ครับ
อ่าดูโดยโดยโดยท่านท่านพิจารณาตามไปด้วยนะครับ
อ่า
สิ่งที่เราทำเนี่ย
ลุงครับขอปิดไฟด้วยครับ
อ๋อนะ <laughs> บอกขึ้นมาก็
ก็เรามาพิจารณากันด้วยกัน
พอเห็นเลยอ่าเนี่ยเราเรามาพิช่วยกันพิจารณาเนี่ยเฟรมแรกเลยนะครับเนี่ยอ่าอย่างนี้ก่อนเลย
อ่า โอเคครับผม
เดี๋ยวเอาให้ชัดอีกนิดนึงเผื่อมันแหมมวลสารจม
อ่าลุงลุงขอหดลงไปหน่อยได้ไหมครับ
อ่า
อันนี้มันขยายเยอะไปนิดหนึ่ง แต่ก็
อ่ะ
ได้อยู่ โอเคครับ มาพิจารณาการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของกาลเวลา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ปีมาด้วยกัน ถ้านับกันจริงนะครับ ก็ข้อแรกเลยครับ
อ่า
สีผิวขององค์พระ ความเก่า คราบ และความเป็นธรรมชาติ ใครให้คะแนนนะครับ ก็เอาไว้ในใจก่อนครับ แต่องค์นี้แบบมันธรรมชาติมันเยอะไปไหม เหมือนจะเป็นธรรมชาติลงโทษครับ ผมยังไม่ให้คะแนนนะครับ ก็ยังไม่ให้คะแนนเพราะอะไร หนึ่งเลย
อืม
ให้สังเกตคราบนะครับ คราบเนี่ยฮะ มันมีการไล่สีนะครับ มีการไล่สีถูกต้องนะครับ ดูเหมือนแบบจะเป็นธรรมชาตินะครับ ดูตรงนี้มีแบบไล่สีเหมือนกันฮะ สีที่แตกต่างกันนะครับ แต่มาดูข้อที่สองว่าทำไมข้อแรกเนี่ยผมไม่ให้คะแนนนะครับ ข้อที่สอง สังเกตการปริแตก ยุบย่น หดตัว การเหี่ยวแห้ง การแตกระแหง หลุมบ่อรูพุนนะครับ ก็นี่ครับ ผมก็ยังไม่ให้คะแนนนะครับ การปริแตกยังไม่มีมากพอ ไม่ยังเป็นไม่เป็นธรรมชาติ
การเกิดแคลไซต์ไม่มีเลยเนาะ
แล้วก็ข้อที่สามนะครับ การหดตัวตรงนี้บางคนอาจจะเห็นนะฮะแต่ผมไม่เห็นนะฮะ
อืม
เหมือนเป็นการโรยเป็นละอองอะไรที่โปะลงไป
<laughs> ใช่
โรยโปะแล้วก็เคลือบอีกทีนึงนะครับ
ดูดูง่ายล็อกอย่างนี้
ก็อันนี้ก็ยังไม่ให้คะแนนนะครับ ข้อที่สาม การเกิดชั้นและการงอกของหินปูนนะฮะ ให้ดูเฟรมนี้ก็ชัดเจนนะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้นี่ไม่ใช่การงอกนะครับ แต่เป็นการหดตัวของเนื้อ
โดนอบหรือโดนไฟ
ตรงเนื้อที่ไม่มีการหดตัว มีการหดตัวแต่ไม่มีการหดตัวเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูกันครับ แล้วก็ข้อที่สี่นะครับ การเกิดผลึกแคลไซต์ ไม่มีนะครับ
ไม่มีเลย
ไอ้ที่เห็นเป็นเงาเงาสะท้อนตรงเนี้ย ไม่ใช่หมดเลยนะครับ ไม่ใช่เพราะอะไร ลุงครับขยายให้ดูเลยครับ
อืมดู
ขยายเฟรมนี้เลย
ดูดึงให้มันเห็นไหมเนี่ย
อ่า
เป็นเกล็ดไปหมดแล้วเป็นไม่ใช่นะเป็นผงผงมัน
นี่นะฮะ ขยายให้ดู
อ่าใกล้ๆอันนี้นี่
ใช่ครับ โอเคครับ
เอาลองดูครับ
อ่ะ แล้วเราก็มาย้อนดูกายภาพอีกทีนะครับ สังเกตสีผิวขององค์พระ ความเก่า คราบ และความเป็นธรรมชาติ ที่ผมไม่ให้คะแนนเนี่ยฮะ เพราะตรงนี้เลย เรียบตึง เรียบจริงหมดเลยเนี่ยฮะแล้วก็ดูเป็นวุ้นนะฮะแล้วข้อที่สองการปริแตกยุบย่นหดตัวการเหี่ยวแห้งการแตกระแหงหลุมบ่อหลุมพุน ไม่มีนะครับ
เราใช้คำว่าเคลือบได้ไหมเคลือบน้ำยา
อันนี้คือการเคลือบ
เคลือบชัดเจนเลย
การ โรยตกแต่งด้วยสีแล้วก็ละอองหลายๆอย่างแล้วก็เคลือบอีกทีหนึ่งเพื่อให้เกิดความเก่า
อืม อ่า อ่า
ให้ดูมิติสีให้เหมือนแบบพระจริงๆแต่ มันไม่ใช่ของจริงครับ
น้ำยาอะไรสารอะไรสักอย่าง
ใช่ครับน้ำใช่ครับเนี่ยฮะแล้วก็เรื่องการเกิดชั้นการเกิดการงอกฮะดูถ้าดูแบบด้วยตาเปล่าครับอาจจะมี บางคนก็บอกว่าเนื้อตุบตับเนื้อนุ่มหนึบ คือถ้าเนื้อนุ่มหนึบและเนื้อตุบตับยังไงครับกายภาพก็ต้องมีอยู่แล้ว
อืม
แต่เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเนื้อที่ผมบอกตุบตับนุ่มหนึบและที่ผมไม่ให้คะแนนเนี่ย มันคือยังไงไม่ให้ผ่านยังไง บางคนอาจจะบอกแท้ แต่ผมบอกครับองค์นี้ยังไม่แท้นะครับ
ปลอมเลย
แล้วก็ กายภาพของการเกิดผลึกแคลไซต์ไม่มีนะครับ
<laughs> องค์นี้ชัดเจนนะว่าพระปลอมครับ <coughs> ตั้งใจปลอมด้วย
อ่า องค์นี้ อันนี้ตั้งใจปลอมพร้อมจำหน่ายนะครับ
ครับตั้งใจปลอมพระแบบนี้ตั้งใจปลอม
ก็อันนี้เป็นคำคล้องจองที่เราค้นพบกัน
ครับผม
ก็ถ้า ยังไงลุงขอกระเถิบอีกเฟรม
อ่า
ดูหลายเฟรมหน่อยไขข้อข้องใจให้หลายๆคนหน่อยครับ
ได้ได้ให้ดูดู อ่าเนี่ยอันนี้เราพยายามหารอยแตกรอยรูพุนให้เขาอย่างเงี้ยนะ
อ่า ลุงครับขอจุดตรงเฟรมนี้นะครับ
อ่าเนี่ย
อ่านี่ฮะ
เดี๋ยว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 เอาเอาที่มันนั่นอีกนิดนึง
จุดตรงเฟรมนี้อยากจะขยายผลนะฮะว่าอันนี้ไม่ใช่แคลไซต์นะครับ
เอาอย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับไม่อันนี้ไม่ใช่แคลไซต์นะครับคือการตกนี่คือการผสมคือไม่ใช่แคลไซต์ยังไงนะครับให้ย้อนกลับไปดูพระแท้ของ ของลุงนงก็ได้ครับของลุงสุระก็ได้ครับหรือว่าพุทธซ้อนของลุงนัท
อืม
ก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีพระแท้ของ เอฟ ซี หลายๆคนที่กำลังติดต่อเข้ามาไปกลับไปดูแล้วย้อนไปดู
หรือองค์พ่อยุทธเนี่ยก็ได้
ใช่ครับองค์พ่อยุทธด้วยก็ได้ครับองค์เนื้อเหลืองว่าเนื้อเป็นยังไงแล้วแคลไซต์เป็นไงอันนี้ไม่ใช่แคลไซต์กับเนื้อที่ผุดนะครับ
อ่า
อย่าอย่าหลงที่ดูมวลสารก่อนนะครับองค์นี้มีมวลสารก็จริงแต่ว่ากายภาพเนื้อแท้จริงๆไม่มีเลยสักอย่างนะครับ นี่นะฮะเรื่องคราบนี้ก็ไม่ใช่ธรรมชาติครับเนื้อก็ไม่ใช่ธรรมชาติหมดเลย
ใสแล้วนะ อืม
แล้วตรงนี้ครับเห็นไหมฮะ แทบจะเป็นแบบวุ้นแล้ว นี่ก็ เฟรมสีขาวนี่ก็ชัดเจนมากครับ
ชัดชัดเจนมากแล้วมาดูไอ้ที่เขาเคลือบไว้เนี่ยดูตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ใช่ครับ
เนี่ยเห็นไหมมันเปียก
เหมือน มันดูเหมือนมันแค่เหมือนครับแต่มันไม่ใช่เลย
อ่าเห็นไหมฮะ
ใช่ครับ
มันไม่ได้เลย
อันนี้คือทำให้เหมือนเพื่อหลอกตานะครับแต่ว่าถ้าไม่สังเกตจริงๆ
อ่า
ไม่ได้รู้จริงๆนะครับทุกคนก็หลงได้ครับ แต่อันเนี้ยผมบอกเลยครับสี่ข้อไม่ให้คะแนนเลยให้คะแนนแค่มวลสารที่ใส่มาอย่างเดียว
อ่า
แต่ก็มวลสารก็ไม่ผ่านนะครับเพราะไม่มีไม่มีกายภาพชัดเจน
มวลสารอย่างนี้ไม่ได้อยู่แล้วนะการเกิดมวลสารกับเนื้อเนี่ยไม่ไม่ไม่เข้ากันเลยใช่ไหมนะอ่า
ใช่ครับ ใช่ครับองค์นี้มี
ตัวใครตัวมัน
องค์นี้ก็พูดถึงมวลสารนะครับ
มี
ก็นี่ฮะ นี่เลย ตรงนี้เลย แต่ก็บอกว่ายังไง คือมีมวลสารก็ได้ครับ เพราะวันนี้ วันนี้พระทำใหม่สร้างขึ้นมาเนี่ย ที่เราใส่มวลสารอะไรก็ได้นะครับ แต่ต้องขออภัยด้วย เพราะว่าการ ผมต้องบอกก่อนว่าพระที่ ที่ทำจากเกจิวัดต่างๆเนี่ย จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ
เอาให้ดูที่ว่าที่ว่ามวลสารแล้วให้ดูมวลสารอีกทีอ่ะ
เนื้อ เนี่ยฮะ
เนี่ย
เกิดการเคลือบเป็นวุ้นเลย เนี่ยฮะเป็นวุ้น
เคลือบล้วนๆเลย
เป็นวุ้นเลย ก็เหมือนที่คุณหนึ่งพูด เรซินปลอมเฮ้ยแคนไซต์ปลอมเป็นยังไง
ครับผม แคมซ้ายปลอมนั่นแหละ
เนี่ยแหละครับ เนี่ยครับ แคนไซต์ปลอมเป็นแบบนี้นะครับ
องค์นี้ผิวจะเป็นเป็นพลาสติกหรือเปล่าดูผิวมันน่าน่าน่าสงสัยมากเลยนะ
เป็น ออก คือเฟรมนี้ชัดเจนครับ ก็ใครที่หลงไหลได้ปลื้มเรื่องมวลสาร แต่ไม่ได้ดูกายภาพจริงๆ ผมขอให้ดูกายภาพตรงนี้จริงๆเลยนะครับ
อ่าดูดูดู
ว่ามันเป็นยังไง
นี่น่าศึกษาเลยนะ
ใช่ เป็นเคสที่น่าศึกษาแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ย
อันนี้น่าศึกษามากๆนะครับ
ก็เหมือนที่เราอะตั้งไว้เหมือนกันก็คือ เราอยากให้ความชัดเจน ความจริงใจ และความซื่อสัตย์กับ กับทุกๆวิดีโอ
ครับผม
แล้วก็พระทุกองค์นะครับ องค์นี้มาปลอมเราก็บอกปลอมนะครับ
ครับ
เพื่อความชัดเจนและความซื่อสัตย์กับจริงใจ
คือใช่ ใช่ใช่ครับท่านที่ชอบเล่นมวลสารลองดูมวลสารอันนี้นะฮะและให้ช่วยพิจารณาให้ด้วยนะครับว่ามันมันเป็นยังไงมันผิดธรรมชาติมากไหมครับเนี่ยอย่างอย่างเงี้ยเนี่ย็
นะฮะ แล้วก อ่า เอาเฟรมอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วก็ต้องขอบคุณล่วงหน้าด้วยสำหรับผู้ที่ชมอยู่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี หรือว่าจะเป็นพี่ๆเซียน หรือว่าจะเป็นนักวิชาการ หรือว่าด็อกเตอร์นะครับ ก็ถ้ามีข้อมูล
อืม
ที่เสริมความรู้กันนะครับ ก็คอมเมนต์มาได้เลยครับ
โดยเฉพาะนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์อะไรเนี่ยเนาะ
ใช่ครับคอมเมนต์ให้ความรู้เพิ่มเติมกัน
เราเราอยากให้ได้เข้ามาร่วมกันแบบใช่ใช่
ก็ยินดีมากเลยครับแล้วก็ถ้าขัดใจใครไปบ้าง
อืม
ผมก็ต้องขอโทษด้วยครับเพราะว่าผมชัดเจน
อืม นะแต่เราอยากให้นักวิทยาศาสตร์หรือนักวิชาการอะไรที่นั่นได้ชี้แนะให้เราด้วยเนาะเพราะเราเราเราขึ้นมาทำอันเนี้ยด้วยใจที่บริสุทธิ์อยากจะค้นหาความจริงในองค์พระกัน
แล้วก็จริงใจจริงๆ ใช่ครับ ใช่ เพื่ออยากให้คนที่ได้ถือครอบครองพระสมเด็จเนี่ยมีพระแท้
อืม
แล้วก็ได้ส่งต่อบารมี แล้วก็ขยายบารมีของพระสมเด็จของพุทธจารย์โตต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ สืบสานกันต่อไปเรื่อยๆ
นี่ดูนะฮะนี่เป็นมวลสารเป็นอะไรที่ว่าคนชอบชอบชอบดูชอบพูดถึงกันนะเนาะ
ใช่ครับ
เราก็ให้ท่านเห็นแล้วเดี๋ยวลองให้ดูตรงนี้อีกทีก็ได้ฮะเนี่ยดู
อ่าดูตรงนี้ก็นี่แหละครับชัดเจนแล้วครับลุง
ดูเนื้อเนี่ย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 อ่าเนี่ยเนี่ย
นี่แหละครับ ตรงนี้ก็พิจารณากันดูนะครับว่า แต่ก็ต้องขอบคุณมีคนคอมเมนต์มาแบบ ผมชอบเลยครับ ต้องขอบคุณเลยครับ ก็ผมไม่รู้จักชื่อ แล้วก็ถึงมีชื่อผมก็จะไม่ไม่อ่านชื่อนะฮะ ก็มีอยู่คลิปหนึ่งครับที่หาความปลอมของพระสมเด็จนะฮะ คือท่านแบบชัดเจนมากจริงๆ บอกเก๊ครับ คอมเมนต์มา ผมขอบคุณมากๆเลย
อืม
เพราะองค์นั้นก็คือเก๊จริงๆ เราทำเพื่อหาความปลอมจริงๆ แล้วก็องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งครับที่ไม่แท้ครับ หรือว่าปลอมจริงๆครับ ปลอมแท้ๆเลย องค์นี้ปลอมแท้ๆเลย ก็อันนี้จะดูแบบ อืม ดูสวยงามครับ ถ้าจริงๆ ถ้าดูแบบไม่ดูกายภาพเลยครับ ดูความสวยงามอะกับความสะท้อนแสงอะมันมีความสวยงามครับ แต่ถ้าเจาะลึกเรื่องกายภาพของเนื้อแท้ของพระสมเด็จนะครับ อันเนี้ยไม่ผ่านเลยครับ ไม่แท้เลยครับ อันนี้คือการทำละออง แล้วก็ทำสีโปะนะครับ บางคนอาจจะมองเนี่ยฮะ สีพื้นสีเหลืองนะครับ สีมีความเป็นธรรมชาติไล่สีกันนะครับ ลุงลองขยายตรงนี้ครับว่าทำไมเราไม่ให้ ไม่ให้ผ่านเลย เพราะมันเรียบตึงครับ
มันก็ไม่ได้โดยแคลไซต์ไม่มีขึ้นมาเลยมีเป็นว่าอ่า
มันไม่ใช่แคลไซต์นะครับอันนี้คือการพ่นละออง
อ่า
พ่นละอองนะครับ พ่นละอองนะครับ พ่นละอองเคลือบองค์พระ แล้วก็ดูมิติของเนื้อพระนะฮะ ตึงหมดเลย ดูตรงนี้ก็ได้ครับ สีฟ้าตรงนี้นะครับ
ดูในสีขาวตรงนั้นก็ได้นะโอ้มันเป็นเคลือบลงไปซะจนนะ
แล้วก็ดูสีขาวเนี่ย ใช่ครับ แล้วก็ดูเนื้อสีเหลืองครับ จะดูออกเป็นวุ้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 นซึ่งอันนี้คนทำอ่ะ
ใช่
ผมก็สุดยอดจริง
อืม
การเคลือบหลายชั้นนี้ก็ใช้เวลานิดนึงแล้ว คือใจเย็นน่าดูเหมือนกัน
อืม
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าขององค์พระด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับ ว่าเป็นยังไง
อ่าดูในความเนี่ยความพอไปมาเนี่ยเขาจะค่อนข้างเลอะไปเลยนะดู
องค์นี้ เนี่ยชัดเจน เลอะ
ดูดูเหมือนเหมือน ไหนเห็นไหม
เขาก็ พยายามทำให้เหมือนแต่ว่าอายุการเวลา
พยา อ่า
หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าปีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ความเป็นธรรมชาติองค์นี้ไม่มีเลยครับ
มันผิดธรรมชาติ
ใช่ครับ
อย่างนี้
กายภาพไม่ได้เลยนะครับ
อ่าน่ะเห็นไหมอย่างเนื้อไอ้อย่างที่ว่าเนี่ย
อ่า แล้วนี่เราเจอรอยแตกกับหลุมสักหลุมหนึ่งอ่า
อ่า
ดูตรงนี้ครับว่าทำไมไม่เป็นธรรมชาติ
เหมือนเหมือนรอยเจาะ
ใช่ครับ คือมันสุดเลยครับ ถ้ำนี่สุดแค่ตรงนั้นนะ คือมันไม่เป็นถ้ำจริงอ่ะ มันเหมือนอะไรกดลงไปเฉยๆ
อ่า
แล้วก็เป็นวุ้นนะครับ
อ่า
แล้วก็เรียบตึงหมดเลย นี่ครับ สีผิว
นี่เขาพยายามจะทำนะ
ใช่ครับ ก็วันนี้วิทยาศาสตร์ก็ต้องควบคู่กับวิทยาศาสตร์แข่งกันนะครับ
อืม
การสร้างและการดูกายภาพ ตอนนี้พระปลอมก็ถูกสร้างด้วยตามหลักวิทยาศาสตร์มากขึ้น
ดูเหมือนจะใส่อะไรนะไอ้เนี่ยนะอะไรทองด้วยนะมีทองเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนิดนึงไหมมีเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ใช่ไหม
อ่า นี่ครับลุง
ผมก็ใบนะนะ
อ่า นี่ครับ เคลือบเลย
อ่า
เหมือนแบบดูดี ดูดีเหมือนจะ เห็นไหมฮะ
มันก็ไม่ได้อยู่ดีนะ
มันเหมือนจะเคลือบเลยครับ ทำเคลือบ ทำได้สวยงามมากครับ
อ่า
ทำได้สวยงามมาก แต่ดูความเรียบตึงทุกอย่างครับมีมันไม่
ใช่ เลย เนี่ยอย่างเงี้ยนี่
มันไม่มีกายภาพครับ ตรงนี้ชัดเจนเลยลุง เห็น เห็น
เหมือนเป็นน้ำมันเคลือบเป็น
เนี่ย ตรงนี้ครับชัดเจนมากเลย
อืม
นี่ฮะ เฟรมนี้ชัดเจนเลย เห็นเนื้อสีขาวไหมครับ เป็นวุ้นหมดเลยนะครับไม่มีการยุบย่นหดตัว
อืม
การงอก การเหี่ยวแห้ง
อ่า
การแตกระแหงหลุมบ่อรูพุน
ใช่ ใช่
คือองค์นี้ชัดเจน ปลอมชัดเจน
เอาดูด้านหลังมั้งไหม
เดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับ ด้านหลังไม่ต้องดูแล้วครับองค์นี้
เดี๋ยวเราอ่าดูดูดู
เดี๋ยวขอ
เดี๋ยวเอาตรงไหนดีอ่าอ่าเดี๋ยว
ขอปิดเฟรมเลยครับ
อ่าอ่าเดี๋ยวขอปิดเพลงก่อนเลยก็ได้ดูอ่า
อ่าขอ ลุงเปิดไฟเลย เดี๋ยวให้ดูเต็มๆอีกทีหนึ่งว่าพระเป็นยังไงนะครับ นี่นะฮะ นี่ครับ ถ้าดูอย่างนี้นะครับ ก็พิมพ์อาจจะใช่นะครับ พิมพ์สวย สวยยังไงก็ติดตามกับพวกพี่ๆแล้วกันครับว่าพิมพ์ดูกันยังไงนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่อยากขยายตรงนั้นนะครับ นี่ด้านหลัง
อ่าเราขอดูกายภาพ
ใช่ครับนี่ครับ
ของ เนื้อพระเป็นหลักนะเราขอบอกเงี้ย
อ่า นี่นะฮะ ก็หลายๆคนก็จะหลงตรงนี้กันครับ หลงตรงนี้กัน นี่นี่นี่ครับ ผมให้ดูครับ รอยปีแตกยุบตรงนี้ครับ นี่เลยเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ด้านหลังนะครับ แค่ด้านหน้าก็ไม่ผ่านกายภาพแล้วครับ ด้านหลังไม่ต้องขึ้นให้ดูนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ มีการยุบย่นเนี่ยฮะ มันต้องเป็นอย่างนี้เยอะแยะหมดเลยฮะเนี่ย การยุบอย่างนี้ฮะ องค์ที่แล้วเยอะกว่านี้ครับ แล้วก็ยังไม่ผ่านเลยนะครับ เพราะว่าเรื่องกายภาพไม่ได้จริงๆ ไม่มีเลย นี่ฮะ ลุงตรงร่องฐานนี้ก็มีนะครับ ถ้าดูชัดๆนี่ฮะ
ครับ ครับผม
ร่องฐานนี้ก็มีฐานสิงก็สวยครับ
อ่า
อ่า
คือการทำพิมพ์เดี๋ยวนี้เขาทำได้สวยก็มีเครื่องมือที่ดีมากเลยนะครับ
คือ ใช่ครับใช่ครับ แต่ก็ที่บอกไปครับ ให้ดูกายภาพเป็นหลัก แล้วก็เราขยายเป็นหลัก คืออันเนี้ยคือสังเกตได้ครับ ผม อะไรนะ ซุ้มเนี่ย ซุ้มม้วนนะครับ
<laughs>
องค์นี้แบบโคตรเจ๋งเลยลุง ทำซุ้มม้วนเนี่ยฮะ ม้วนเข้าด้วยนะครับ
อ่า
เจ๋งมากครับ
อ่า อ่าครับ
คือแบบเก่งมาก
ผมที่เขาที่พยายามจะทำความฉ่ำเยิ้ม
อ่าเนี่ยฮะ แบบโอ้โห องค์นี้ แต่เราดูกายภาพนะครับ
<laughs> ดูกายภาพ
เราดูกายภาพเป็นหลัก กายภาพบอกความจริงครับผม
ครับผมก็บอกแล้วเราเรามาหาความจริง
โอ ใช่ เรามาหาความจริง
อืม
แต่เราค้นหาความปลอมของพระสมเด็จก่อนเลยเพื่อหาความจริงให้เจอนะครับ
บอก ครับ ถ้าพระองค์นั้นไม่เราไม่เจอสิ่งแปลกปลอมนั่นก็คือ
จริงเลยแท้จริงๆครับองค์นี้ก็สรุปครับ
จริงเลยครับ มา
ปลอมแท้ๆครับ องค์นี้
ตั้งใจปลอม
ตั้งใจปลอม พร้อมมาให้เราชมด้วย <laughs> โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค อ่า